มาอยู่กับแม่แล้ว ทำความสะอาดเมื่อกี้ทำความสะอาดให้กับ ถั่วงอกนะคะ เอ๊ะ จ้า เมื่อกี้แม่ทำความสะอาดให้หนูเหรอคะ อยู่กับแม่นะนอนกับแม่นะลูก
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
เล่นกับน้องเบาๆลูกเล่นกับน้องเบาๆใบเงินลูก เล่นกับน้องเบาๆนะ โอ้ยจระเข้ฟาดหาง <laughs> คือเรา แต่ถั่วงอกคว่ำเลยลูก ถั่วงอกคว่ำเลย <laughs> เอ้ยจระเข้ฟาดหางถั่วงอกคว่ำเลยลูก อ๋อจะเข้าห้องนี้เหรอคะเข้าห้องนี้เหรอคะมามามาแม่เปิดให้แม่เปิดให้ เข้าห้องนี้เหรอคะมามามา อาจจะเข้าห้องนี้อ่ะไปไปเข้าห้องนี้นะ อ่ะไป เข้าห้องนี้นะลูก เออ อยากเข้าห้องนี้ ให้อยู่สองห้องนะคะ ห้องกับแม่เขาแล้วก็ห้องนี้เอาจะกินอาหารเม็ด เขาไม่ค่อยชอบกินอาหารเปียกไม่เกียงเอาให้กินหลายครั้งแล้วมีเหลือตลอดเลยนะคะ ของเด็กๆอ่ะ เนี่ยกินอาหารเม็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปหาหมอนะลูกไปตรวจร่างกาย เพราะว่าวิ่งปุดปัดปุดปัดแล้วตอนนี้ คือบางครั้งเด็กเล็กๆเขาซึมๆไม่เกียงเขาอดห่วงไม่ได้นะคะ อดห่วงไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาก็วิ่งกันพุดปัดพุดปัดอยู่นะคะ ถั่วงอกก็กินข้าวได้ปกตินะคะ เมื่อเช้าก็ตาเจ็บหน่อยก็ใส่ยาไปแล้วนะคะ ก็ พรุ่งนี้ไปรับถั่วงอกนะคะเอ้ยไปรับถั่วเหลืองแล้วก็จะเอาถั่วงอกแล้วก็ถั่วแดงถั่วดำแล้วก็ถั่วเขียวไปด้วยนะคะ เอาไปด้วยแล้วก็เอาไปตรวจร่างกายด้วยนะคะเผื่อมีหวัดมีอะไรอย่างนี้ไหนๆก็ไปแล้วนะคะ แม่เขาไม่ให้กินนมแล้วนะ ลูกไม่ยอมลูกกินนมนี่แม่เขาถีบเลยนะคะนี่ได้เดือนครึ่งแล้วนะเดือนกว่าจะ2 เดือนแล้วนะวันที่6เดือนหน้านี่ก็2 เดือนนะคะ เดี๋ยวก็ต้องเอาแม่เขาไปทำหมันแต่ตอนนี้แม่เขาไม่ให้กินนมแล้ว เขามากลางวันเขามานอนห้องนี้ เขาก็ขึ้นชั้นบนนอนกัน เอา อย่าจะยื่นมือไปลูบหน้าน้องอีกลูก เอ้ยยื่นมือไปลูบหน้าน้องโอ้ฟ้องแม่เหรอคะ เออฟ้องแม่เหรอคะลูก พี่ดวงเด่นเหรอคะ พี่ดวงเด่นยื่นมือไปลูบหน้าหนูเหรอคะลูก ฟ้องแม่มีฟ้องแม่ด้วยนะ กินซะลูกกินซะกินซะ กินไหม โอ้ยดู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  ดูนั่น เบาๆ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 ถั่วดำ ถั่วเขียว ลุงปุ้น <laughs> ลุงปุ้นเลี้ยงหลานไหมลูก เอ้า น้องพลอยน้องพลอยขู่หลานน้อยเหรอลูกหรือขู่ใคร น้องพลอย พลอยขู่ใครลูก เมื่อวานนี้ถั่วดำก็ซึมๆ ตอนนี้ก็ดีขึ้น นะคะ อันนี้ดีขึ้น ถั่วงอกก็ไม่ใช่ ถั่วเขียวก็วิ่งไปโน่นน่ะพี่ๆเขาแอบดูอยู่นั่นน่ะ วิ่งเล่นไปโน่น ถั่วงอกดูซึมๆหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้หาหมอนะคะ ดูซึมๆแต่ที่แน่รู้สึกว่าเขาเจ็บขากันแหละ ถั่วดำก็เจ็บขาตอนนี้หายแล้วนะคะเจ็บขาเขาปีนเขาชอบปีนกัน ชอบปีนชอบกระโดดโลดเต้นกัน เลี้ยงเด็กอ่อนเนี่ยเลี้ยงยากเด็กเล็กๆเนี่ยเลี้ยงยากนะคะ ต้องคอยดูว่าเขาจะเจ็บตรงไหนเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถั่วงอกไปนอนกับแม่เขาดีกว่า นี่ไม่พูดไม่จาเหรอ ฮะไปนอนกับแม่หนูนะไปนอนกับแม่หนูนะคะไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย จ้าเอ ไปนอนกับแม่หนูนะคะจ้า ป่ะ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 จ้า
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ